เอาไปคนละห่อนะ
ฮะ บ๊ะจ่าง นี่ไม่มีแตะเอียเหรอครับคุณดา
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่ปีนี้ไม่มีแตะเอีย ฉันก็เลยตั้งใจทำบะจ่างสูตรเก่าแก่ของตระกูลมาให้คนละห่อ หวังว่าพวกเธอคงจะชอบนะ
คุณดาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ พนักงานทุกคนน่ะเขาต้องการแตะเอียไม่ใช่บ๊ะจ่างเนี่ย
ฉันก็อยากจะให้ แต่ปีนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี และของก็แพงด้วย ฉันกลัวว่าอีกหน่อยอ่ะ ฉันอาจจะต้องปิดร้านด้วยซ้ำ
หนูจะต้องตกงานเหรอคะ
ไม่ได้นะครับ คุณดาทำแบบนี้ผิดกฎหมายแรงงานนะครับจะเลิกกิจการก็ต้องบอกกันล่วงหน้าสิครับ
ฉันก็บอกอยู่นี่ไง ว่าอาจจะปิด แต่ไม่ได้ปิดตอนนี้สักหน่อย ฉันก็เลยพยายามจะตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างออก อย่างเงินได้เอียนี่ไง
โอ้โห พวกเราทุกคนน่ะก็หวังจะได้เงินแตะเอีย ใช่ไหมทุกคน พูดไปไม่ใช่
เออ ใช่ค่ะใช่
แล้วเธอล่ะ ไม่พอใจฉันด้วยอีกคนหรือเปล่า
คนทำงานก็หวังเงินทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดี ใครๆก็รู้ หนูโกรธคุณดาไม่ลงหรอกค่ะ
แหม พูดเอาดีเข้าตัวจังเลยนะ ไอ้บ้าจ่างเนี่ย ใครจะเอาก็เอานะครับ ผมไม่เอาหรอกกินไม่เป็นทุเรศ
และเธอเอาไหมบะจ่างเนี่ย
ไม่ค่ะหนูกินไม่เป็น
แล้วเธอล่ะ กินเป็นไหม
เป็นค่ะ
ถ้างั้นเธอเอาไปหมด3ห่อนี้เลย
โห สามห่อเลยเหรอคะคุณดา หนูกินได้หลายวันเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณมากนะคะคุณดา
จ้ะ แล้วก็ไปทำงานได้ละ คุณผู้จัดการคะ ช่วยเอาชาร้อนให้ฉันสักกาได้ไหมคะ
ผมไม่ว่างครับ ตอนเที่ยงลูกค้าเข้าเยอะด้วย คุณดาไปหากินเองดีกว่านะครับ
คุณดาคะ คุณดาเข้าไปรอที่ห้องเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำชาเข้าไปให้
ขอบใจมากนะ
คุณดาคะ ดูคุณดาไม่สบายมากเลยนะคะเนี่ย หนูเห็นคุณดาไอมาหลายวันแล้ว หนูว่าคุณดาไปหาหมอดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรหรอก คนแก่ก็อย่างนี้แหละ ป่วยบ่อย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณดาไปรอที่ห้องนะคะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำชาไปให้ ถ้าเกิดว่าคุณดาอยากได้อะไรเนี่ยเรียกหนูได้ตลอดเลยนะคะ คนอื่นอ่ะเขาคงจะงานยุ่งอะค่ะ
แล้วเธอไม่ทำงานเหมือนคนอื่นเขาเหรอ
หนูเป็นแค่เด็กล้างจานธรรมดาค่ะ งานไม่สำคัญอะไร ไม่เหมือนคนอื่นที่เขาอยู่หน้าร้าน เขาต้องคอยต้อนรับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำชาให้ก่อนนะคะ
ปีนี้ไม่มีแตะเอีย แต่ผมยังมีภาระที่ต้องผ่อนรถ เงินเนี้ย ผมขอไปผ่อนรถก่อนเลยครับคุณดา
คุณดานอนแบบนี้ เดี๋ยวก็ไม่สบายกันพอดี
น่าจะทำอะไรอ่ะ
นี่พวกเธอทำไมมาอยู่ที่นี่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เผอิญผมจะเอาใบเสร็จของวันนี้มาให้คุณดาครับ แต่เห็นแอนเข้ามาทำอะไรลับๆล่อๆในห้องเนี่ย ไม่รู้เข้ามาทำไม หรือว่า เธอเข้ามาขโมยอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เปล่านะคะ ฉันแค่จะเอาเสื้อห่มให้คุณดาแค่นั้นเอง
มันใช่หน้าที่เธอเหรอ คุณดาครับ ผมว่าคุณดาลองเช็คเงินในกล่องนี้ก่อนดีไหมครับว่าอยู่ครบหรือเปล่า
เงินก็อยู่ครบนี่
ทำไมถึงครบล่ะครับในเมื่อ
ในเมื่ออะไรเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรครับในเมื่อครบก็ดีแล้วครับ อันนี้ครับ ใบเสร็จของวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
คุณดาคะ คุณดายิ่งไม่สบายอยู่ ทำไมไม่กลับไปนอนที่บ้านคะ มานอนตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ยิ่งเป็นหนักหรอกค่ะ
เดี๋ยวฉันทำบัญชีเสร็จฉันก็จะกลับแล้ว เธอกลับไปได้แล้วไป
ถ้างั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมันถึงไม่รู้ว่าเงินหายไปวะ อุตส่าห์โยนความผิดให้นางแอน <laughs> แต่ก็ดี แบบเนี้ยฉันก็รอดตัว
ที่ฉันเรียกทุกคนมาวันนี้ ฉันมีเรื่องที่จะบอก ฉันไม่สบายมาเป็นเดือนแล้ว <coughs> ถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องไปรักษาตัว
คุณดาจะปิดร้านนี้แล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ แต่ฉันจะเลือกคนมาดูแลร้านแทนฉันตอนที่ฉันไม่อยู่ แล้วถ้าทำดี ฉันจะยกร้านนี้ให้ฟรีๆด้วย
<laughs> ร้านเนี้ย มันจะไปเจ๊งไม่ใช่เหรอครับ ใครก็ไม่อยากได้อ่ะ
ร้านนี้ยังไม่เจ๊ง ยังไปได้ดี ถึงจะเจอพิษเศรษฐกิจอยู่บ้าง แต่ร้านเนี้ยยังมีลูกค้าประจำอยู่
แล้วคุณดาจะหาคนมาดูแลแทนทำไมคะ
เพราะฉันจะไปเปิดสาขาใหม่ไงล่ะ และสาขาใหม่ก็ใกล้จะเปิดแล้ว
คุณดาครับ ถ้าร้านนี้ยังไปได้อยู่เนี่ย แล้วทำไมไม่ให้ผมทำต่อล่ะครับ ผมเป็นผู้จัดการนะครับ ส่วนแอน ก็เป็นแค่เด็กล้างจาน สตางค์ก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ ความสามารถสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
งั้นเหรอ แต่ฉันว่าฉันเลือกแอนนะ
คุณดา คุณดาเลือกแอน เด็กล้างจานเนี่ยครับ คุณดาบ้าหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันไม่ได้บ้า และฉันก็มีเหตุผลเพียงพอด้วย ในยามที่ฉันตกต่ำ พวกเธอสนใจแต่เรื่องเงิน แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น ใครก็ได้ มาช่วยฉันยกของหน่อย
มาค่ะ เดี๋ยวหนูช่วย คุณดาเกาะแขนหนูนะคะ เดี๋ยวหนูพาเข้าไปที่ห้อง
ขอบใจจ้ะ
เหมือนไส้นางแอนจริงๆ ทำเกินหน้าเกินตาพี่มดนะเนี่ย
ช่างมันเถอะ ร้านนี้มันกำลังจะเจ๊งอ่ะ ไม่สนใจหรอก
จากวันนั้น ฉันก็เลยทำการทดสอบ เพื่อจะคัดเลือกคนที่จะมาดูแลร้านฉัน
ปีนี้ไม่มีแต่เอีย แต่ผมมีหน้าที่ต้องผ่อนรถ เงินเนี่ย ผมขอไปผ่อนรถก่อนนะครับคุณดา
ฉันได้ซ่อนกล้องนี้ไว้ ทำให้ฉันได้รู้ว่าใครเป็นคนขโมยเงินของฉัน ตอนนี้ เมมการ์ดในนั้นน่ะฉันส่งให้ตำรวจเรียบร้อยแล้ว และก่อนที่ฉันจะเรียกพวกเธอมาเนี่ย ตำรวจได้โทรมาบอกฉันว่าเขากำลังจะมาถึงแล้ว
นางแก่เจ้าเล่ห์ นี่แกจงใจที่จะจับผิดฉันใช่ไหม นี่แกเข้าข้างนางแอนเหรอนางแอนที่เป็นเด็กล้างจานเนี่ยนะ
มดนายน่ะเป็นถึงผู้จัดการ มีชีวิตที่ดีกว่าแอนแต่กลับเป็นคนขี้โกงเจ้าเล่ห์แรงน้ำใจ แล้วยังกล้าขโมยเงินของฉันไปด้วย นายเนี่ย สู้พนักงานล้างจานที่ซื่อสัตย์อย่างแอนไม่ได้เลยสักนิดเดียว
แล้วไง มันก็แค่พวกซื่อบื้อ ไม่ทำงานสู้ผมได้ไง
ไม่ต้องห่วง เรื่องงานอะฝึกกันได้แต่เรื่องสันดานอะฝึกกันไม่ได้ ตำรวจมาแล้ว คุณตำรวจ จับเอาผู้จัดการไปโรงพักได้เลย
ได้ครับคุณดา
อย่านะเว้ย
ไป
จับกูนะเว้ยไอ้ ปล่อยโอ้ย
หนูขอโทษนะคะ หนูโดนบังคับค่ะ
ไม่เป็นไร ส่วนเธอ กลับเอาไปทำงานได้ละ
ได้ค่ะ
ส่วนเธอแอนเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงานกัน ฉันจะปั้นเธอให้เป็นเจ้าของร้านที่เก่งที่สุดเลย
ถึงแล้วเหรอ
ยังอ่ะแต่ใกล้จะถึงแล้ว
เมื่อคืนฉันตื่นเต้นมากเลยอะนอนหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืนเลย
ทำไมแฟนเรามันเวอร์ขนาดนี้เนี่ยฮะ
เอ้า ไอายไม่ดีใจเหรอเราสองคนเนี่ยจะได้เริ่มทำงานบริษัทเดียวกันนะแถมยังเป็นบริษัทที่เราเล็งไว้ตั้งแต่ก่อนเรียนจบอีกอะ
ก็ดีใจแต่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแล้วอะเพราะว่าน้ำว้าเนี่ยตื่นเต้นแทนเราไปหมดแล้ว
ไม่ต้องมาแซวเลยนะ
อ๋อไม่งอนนะมามานอนต่อดีกว่ามา
ยินดีต้อนรับสู่แผนกของเรานะครับ มาแล้ว
พนักงานใหม่เหรอ มากันแล้วสินะ
อาร์ตน้ำว้านี่คือท่านประธานของเราครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ไหว้พระเถอะจ้ะ เอาล่ะในเมื่อมากันแล้วผมมีเรื่องต้องแจ้งให้ทราบบริษัทของเรานั้นจะรับพนักงานประจำเพียงคนเดียวเท่านั้น
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่าคนใดคนหนึ่งในพวกคุณสองคน จะไม่ได้ทำงานที่นี่ และพวกคุณทั้งสองคนมีเวลาเพียงแค่3 เดือนที่จะทำทุกอย่างให้ผ่านโปร และบรรจุเป็นพนักงานประจำ เอาล่ะ ตั้งใจทำงานนะ คุณนุ้ย ดูแลด้วยผมไปละ
ครับท่านประธาน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย จะมีคนใดคนหนึ่งไม่ได้ทำงานบริษัทนั้นเนี่ยนะ
นั่นสิ แล้วจะเพิ่งมาบอกอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้อะ
ใช่ ท่านประธานบริษัทก็ดูเพี้ยนๆยังไงไม่รู้
จริง ดูเพี้ยนมากๆเลยนะ เราว่าน้ำว้าเนี่ยอย่าทำงานที่นั่นเลยนะเอาเป็นว่าเราเนี่ยทำเองเราสองคนจะได้ไม่ต้องแข่งกันด้วย
แต่เราอยากทำงานบริษัทนั้นมากๆเลยนะอันที่จริงอ่ะอาจจะมากกว่าอาร์ตด้วยซ้ำ
นี่รู้ได้ไง เราเนี่ยเล็งไว้ตั้งแต่ยังไม่เข้ามหาลัยด้วยซ้ำอ่ะ
แต่เราเล็งไว้ตั้งแต่ม.ต้นเลยนะ
โม
อาร์ตก็โม้เหมือนกันนั่นแหละ
เนี่ยเราสองคนจะแข่งกันจริงๆใช่ไหม
ถามแบบเนี้ยจะไม่ถอนตัวเพื่อเราเลยว่างั้น
น้ำว้า เรายอมน้ำว้าทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะแต่เรื่องงานเรื่องนี้เราขอเถอะเราเป็นผู้ชาย ถ้าวันหนึ่งเราเป็นช้างเท้าหน้าขึ้นมาเนี่ยดูแลน้ำว้าด้วยน้ำว้าก็ออกไปทำงานที่อื่นก่อนเพราะเราสองคนแต่งงานกันเมื่อไหร่อะน้ำว้าค่อยออกมาดูแลเราอย่างเดียวโอเค
โอ้โห ทำไมถึงมีความคิดโบราณขนาดนี้เนี่ย ถ้าจะแข่งกันก็มาลองกันสักตั้งกันละกัน
ได้ อุ้ย เฮ้ย โหเล่นขี้โกงอ่ะ
งานที่ท่านประธานมอบหมายให้ทั้งสองคนทำเนี่ยก็ตั้งใจทำนะ มีอะไรให้ช่วยเนี่ย ก็บอกผมได้เลย
ขอบคุณครับคุณอุ้ย
พี่อุ้ยจะมาเป็นผู้ช่วยพวกเราเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าช่วยอาร์ตก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าอาร์ตอะ ค่อนข้างหัวช้า
คุณอุ้ยครับแต่ถ้าคุณอุ้ยช่วยน้ำว้าเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างปวดหัวนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำว้าเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้สูงอะ
ใจเย็นนะทั้งสองคน ไม่ว่าใครจะได้งานไปเนี่ยอีกฝ่าย ก็ควรที่จะต้องยินดีกับคนที่ได้นะ
ไม่
ไม่
อุ้ย
เฮ้ย คอมดับ งานหายหมดแน่เลย
เฮ้ย ขอโทษน้ำว้า
อาร์ตนี่เธอตั้งใจใช่ป่ะคิดจะเล่นสกปรกใช่ไหม
จะบ้าเหรอ
อาร์ตก็รู้อะว่าโน้ตบุ๊กของเราอะแบตเสื่อมต้องชาร์จแบตไว้ตลอดเวลา นี่อาร์ตจงใจเตะปลั๊กไฟใช่ไหม
เอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นโห มโนไปเรื่อย มึงมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ต้องปริ้นเอกสารให้พี่อุ้ยตรวจอีกอะ โอ้ย เออพี่ครับ แถวนี้มีร้านปริ้นเอกสารไหมครับ
อ๋อ มีอยู่ร้านหนึ่งค่ะ เดินออกไปจากตึกสักสองสามช่องตึกมีอยู่ร้านหนึ่ง
อ๋อขอบคุณมากครับ อ้าว หมึกหมดไม่ใช่เหรอ
อุ้ย สงสัยว่ามีคนติดผิดแน่เลยอ่ะ
นี่น้ำว้าเล่นแบบนี้เลยเหรอรู้ไหมว่าเดินไปเดินมามันเหนื่อยแค่ไหน
ไม่รู้สิแต่ว่าเราเอาเอกสารมาให้พี่อุ้ยช่วยดูแล้วนะอาร์ตเองก็รีบๆล่ะเพราะนี่รู้สึกว่าจะเลยเวลานัดมา ครึ่งชั่วโมงแล้วอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
บาย
อันนี้นี่ เหยือกนั้นห้ามกิน
ทำไม
เพราะเราเป็นคนคั้นเองอะถ้าอยากกินก็ไปซื้อส้มมาคั้นเองไป
ได้ ไม่กินก็ได้
หวานหวาน ไว้ดีกว่า
หยุด แอปเปิลลูกนั้นอะเราซื้อ อยากกินก็ไปซื้อเอง
ก็ได้
ห้ามล้ำเส้นเข้ามานะฉันกั้นเขตไว้แล้ว
ได้ น้ำหวานนั่นแหละอย่านอนดิ้นแล้วล้ำเส้นมากันแล้วกัน เอาผ้าห่ม เฮ้ย7 โมงแล้วเหรอวะเนี่ยทำไมนาฬิกาไม่ปลุกวะ
อุ๊ย sorry นะสงสัยว่าเราไปเผลอปิดอะ
น้อย อุ้ย
มาช้านะอาร์ตช่วงนี้ยังไม่ผ่านโปรอ่ะรักษาเวลาด้วยล่ะ
ขอโทษครับพี่อุ้ย
เออ น้ำว้าอาร์ต เตรียมตัว present งานนะ
ค่ะ
ครับ
เฮ้ย งานหายไปไหนหมดอะ
มีอะไรเหรอน้ำว้า
คืองานที่จะ present วันนี้หายหมดเลยค่ะ
หายหมดเลยเหรอ
นายทำใช่ปะ
หมายความว่าไงน้ำว้า
ก็จะแก้แค้นฉันไง
ไม่ใช่นะน้ำว้า
ไม่ต้องมาพูดหรอกอยากทำงานที่นี่นักไม่ใช่หรอคราวเนี้ยคงสมใจแล้วสินะ
ทำงานดีมากเลยคุณอาร์ตเก่งมาก
ขอบคุณครับท่านประธาน
ส่วนคุณน้ำว้า
ฉันขอโทษค่ะท่านประธาน
ขอโทษเรื่องอะไรครับ ผมแค่จะชมคุณว่าคุณทำงานดีไม่แพ้คุณอาร์ตเลย
ฮะ งานฉันเหรอคะ
เอาล่ะ ถ้าพวกคุณสองคนทำงานดีขนาดนี้ ผมให้ผ่านทั้งคู่เลย
เออ แล้วที่บอกว่าให้แข่งกันล่ะครับไหนบอกว่าจะรับคนเดียวไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ ผมแค่ดราม่าไปงั้นเองไง จริงๆแล้วผมแค่อยากให้พวกคุณ ลองทำงานภายใต้แรงกดดันดูอะ ผมก็รับพวกคุณสองคนแหละ คุณนุ้ยไม่ได้บอกเหรอ ทีนี้พวกคุณสองคนก็เป็นพนักงานประจำแล้วนะ ตั้งใจทำงานกันด้วย
พี่อุ้ยคะ เรื่องงานของฉันนะคะมันเป็นยังไงกันแน่คะ
อ๋อ
พี่อุ้ยครับ แบบนี้เนี่ยพอที่จะกู้งานกลับคืนมาได้ไหมครับ
เอางี้ถ้างั้นเนี่ย ยกโน้ตบุ๊กว้าเนี่ยไปแผนกไอทีดูก็ได้ น่าจะยังกู้งานได้อยู่นะ แต่รีบหน่อยล่ะ เพราะว่าตอนบ่ายเนี่ยต้อง present ละ
ได้ครับ
อาร์ตเป็นห่วงน้ำว้ามากนะ รีบไปง้อด้วยล่ะ
อาร์ต
จะตามมาด่าอีกเหรอครับ
เปล่า เรา รู้เรื่องจากพี่อุ้ยหมดแล้วอะ เราขอโทษนะ
ทำไมน้ำว้าคิดว่าเราจะทำกับน้ำว้าแบบนั้นลงได้อะเราคบกันมาตั้งนานนะ ยังไม่รู้จักกันดีอีกเหรอ
เรายอมรับว่าเรางี่เง่าเองอะ เราขอโทษนะ อย่าโกรธเราเลยนะ เราผิดไปแล้วอะ
เราแค่น้อยใจเฉยๆอะไม่ได้โกรธอะไรหรอก
เลิกน้อยใจนะ
ไม่พอขออีกข้าง